ปัจจุบันพัฒนาการด้านเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลต่อกิจกรรมและวิธีการทำธุรกรรมในตลาดทุนที่เปลี่ยนแปลงไป กลต.ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เปิดกว้างการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมสนับสนุนให้ตลาดทุนไทยเป็นกลไกหนึ่งที่ช่วยให้ประเทศบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน กลต.จึงอยากขอเชิญทุกท่านเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ในงานสัมมนา เอส อี ซี Capital Market Symposium สองพันยี่สิบสอง การจัดสัมมนาออนไลน์นี้จะจัดบนแพลตฟอร์มซึ่งนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับใช้ อันสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์องค์กรและนวัตกรรมของสำนักงานในด้านการคิดต่อยอด เพื่อสร้างแนวคิด วิธีและรูปแบบใหม่ๆในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินและตลาดทุนหลากหลาย ฟังปาฐกถาพิเศษโดย Professor David L. Yermack จาก New York University Stern School of Business ร่วมฟังผู้แทนทั้งจากภาคเอกชนและภาควิชาการ ร่วมแสดงทัศนะเกี่ยวกับทิศทางการขับเคลื่อนตลาดทุนไทย พร้อมรับฟังการนำเสนอผลงานวิจัยด้านต่างๆเกี่ยวกับตลาดทุนที่น่าสนใจ ทั้งในด้าน Digital Asset พฤติกรรมผู้ลงทุน อี เอส จี พร้อมทั้งสิ่งที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์อีกมากมาย มาร่วมเป็นแรงผลักดันสนับสนุนตลาดทุนไทยกันได้ ที่งาน เอส อี ซี Capital Market Symposium สองพันยี่สิบสอง